ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ชาวลัคนาราศีกุม นะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า ต้องถือว่าเป็นสัปดาห์ที่นะครับ ดาวอาทิตย์ นะครับ ได้ย้ายราศีมาอยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกุม แล้วก็ไปโยกกับดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีกุมอยู่แต่เดิม อธิบายความให้ฟังตรงนี้ก่อนว่าดาวพฤหัสที่ทับลัคนาราศีกุมนั้นได้องค์เกณฑ์นรเกณฑ์อุดมเกณฑ์ ดาวพฤหัสเป็นดาวสุภเคราะห์ใหญ่สุดนะครับ แล้วก็ มาจากเรือนกระดุมพระคือเรือนการเงินและเรือนลาภะคือเรือนลาภของชาวลัคนาราศีกุม ได้มาทับลัคนาราศีกุมนั้นจะบันดาลให้เกิดความสำเร็จ นะครับต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานแล้วใครก็ตามที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยขอให้คุณได้พึงรู้ไว้เลยว่าดาวอาทิตย์นั้นได้ไปโยกหลังก็คืออยู่ในเรือนลาภะของชาวลัคนาราศีกุมก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆนานานับประการมีโอกาสจะมีชื่อเสียง คู่ครองคนรักนำโชคดีมาให้คนโสดมีโอกาสจะได้เจอเจอกับคนที่ฐานะดีเออหรือเจอสายเปย์ก็ได้นะจริงๆเพราะว่าดาวคู่ครองคือดาวอาทิตย์เนี่ยไปอยู่ในเรือนลาภะเนี่ย โยกกับดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ในเรือนของดาวพฤหัสเนี่ย มันจะไม่ดีได้ยังไงอ่ะมันก็ต้องดีเนี่ยถูกไหมอ่ะ ฉะนั้นคนโสดที่เป็นชาวกุมสัปดาห์หน้านี้เจอใครก็มีโอกาสที่จะ ถูกอกถูกใจกันได้ไม่ยากนักนะครับ แต่สิ่งที่โดดเด่นจริงๆในสัปดาห์หน้านี้น่าจะเป็นในเรื่องของการเงินและงานซึ่งไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสที่ทับลัคนาอยู่ดาวอาทิตย์ที่ไปโยกกับดาวพฤหัสคุณจะได้รับการส่งเสริมสนับสนุนจากคนรอบข้างเป็นอย่างดีในเรื่องของการงานติดต่ออะไรกับใครก็มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ไม่ยากดาวอังคารไปลอยกลางฟ้าในเรือนการงาน ขยันหน่อยนะครับอยากจะทำอะไรก็ต้องลุยต้องทำขยันนิดนึงเดี๋ยวมันจะมีความสำเร็จดีไม่ต้องห่วงหรอก นะสัปดาห์หน้าจะมีวันที่ไม่ดีอยู่ก็คือวันพุธนะระวังเรื่องของรายจ่ายอย่าไปมือลั่น F นู่น F นี่ซื้ออะไรมาแล้วมาเสียดายตังค์ที่หลังนะบอกกันไว้ตรงๆอย่างนี้นะนะครับนี่ก็คือชาวลัคนาราศีอะไรลัคนาราศีกุม จันทร์อังคารเป็นสองวันที่ดีนะครับพุธระวังเรื่องรายจ่ายระวังเรื่องเงินพฤหัสศุกร์ดีมากโดยเฉพาะวันศุกร์และวันเสาร์การงานดีมาก ถ้าจะมีใครหยิบยื่นอะไรให้คุณในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์ขอให้รู้ว่าเป็นการหยิบยื่นที่ทำให้ชะตาชีวิตของคุณนั้นรุ่งเรืองอย่างมากทีเดียว วันอาทิตย์ก็สบายๆชิลๆสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะครับขอให้โชคดีครับส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วดาวคู่ครองไปอยู่ลาภะโยกหลังอาทิตย์กับพฤหัสเป็นมิตรกันจะมีโชคดีจากคนรักคู่ครอง นะครับสามีคุณภรรยาของคุณหรือแฟนของคุณจะนำโชคดีมาให้นะพูดจากันดีๆก็แล้วกันเพราะว่าดาวพุธเองก็ไปอยู่ในเดือนลาภะด้วยพูดดีก็นำโชคมาให้นะพูดไม่ดีก็โชคก็น้อยหน่อยแค่นี้เองแหละนะครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคลให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล